ฝายพญาคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับนายชนทพัฒน์เครือศรีเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการชลประทานเชียงใหม่นะครับก็ไปพร้อมกับประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่เนี่ยนะฮะไปด้วยกันเลยเขาไปทดสอบระดับควบคุม ระบบควบคุมระดับน้ำในแม่น้ำปิงนะครับโดยใช้ประตูระบายน้ำท่าวังตาลผลการทดสอบเนี่ยปรากฏว่าสามารถส่งน้ำเข้าสู่ลำเหมืองพญาคำได้ราบรื่นดีครับอันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมรับมือนะครับถ้าระดับน้ำในแม่น้ำปิงเนี่ยลดลงในช่วงที่เขาดำเนินการขุดลอกแม่น้ำป้องกันน้ำท่วมเชียงใหม่อันนี้เป็นโครงการนะครับแต่ก็ยืนยันครับว่าปริมาณน้ำในปัจจุบันยังเพียงพอต่อการใช้งานของเกษตรกรตลอดในช่วงฤดูแล้งครับจากการทดลองดำเนินการครับกรมชลประทานยกบานระบายของประตูระบายน้ำท่าวังตาลเนี่ยลดระดับน้ำจากบวก สามร้อยหนึ่งจุดเก้า เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลปานกลางลงมาอยู่นิดหน่อยฮะบวก สามร้อยหนึ่ง เมตรนะครับซึ่งยังถือเป็นระดับน้ำปกติก็ยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการสูบน้ำของประปาส่วนภูมิภาคสาขาป่าแดดนะครับรวมถึงกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่ด้วยถึงแม้ระดับน้ำจะลดลงไปประมาณ เก้าสิบ เซนก็ตามแต่ระดับเนี่ยก็ถือว่ายังสูงกว่าระดับธรณีของปากคลองส่งน้ำลำเหมืองพญาคำนะครับท่านผู้ชมฮะทำให้สามารถเปิดบานระบายน้ำได้ สามสิบ เซนติเมตรแล้วก็ส่งน้ำเข้าสู่คลองในอัตรา ศูนย์จุดห้าแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลครับท่านผู้ชมฮะปริมาณน้ำเท่านี้เนี่ยก็คือ จะเพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำนะครับ ปัจจุบันแม่น้ำปิงมีอัตราการไหลอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีกรมชลประทานก็เลยยืนยันจะรักษาระดับน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่เพียงพอและจัดทำแผนสำรองเอาไว้แล้วด้วยนะฮะถ้าเกิดกรณีที่ว่าระดับน้ำเนี่ยลดต่ำกว่าเกณฑ์ที่วางไว้หรือไม่ก็อยู่ในช่วงที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเขาไปขุดลอกแม่น้ำปิงและปรับปรุงฝายหินทิ้งก็จะเตรียมเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่เอาไว้พร้อมเข้าไปติดตั้งแล้วก็สูบน้ำเข้าไปใช้งานได้ทันทีเลยนะครับการส่งน้ำจะไม่สะดุดและเกษตรกรจะมีน้ำใช้ตลอดช่วงหน้าแล้งนี้ครับ
ค่ะ